ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสมอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปลักหนู อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นางโสภาสายจันทร์ ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยดำเนินงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ และการทดลองใช้นวัตกรรม สมองโมเดล หนึ่ง บริหารจัดการสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ บูรณาการการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารงานเชิงกลยุทธ์ ดำเนินการตามนโยบาย มียุทธศาสตร์การดำเนินการ มีแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมขอบข่ายงานทั้งสี่ฝ่าย มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบ ให้มีความเหมาะสมกับการปฏิบัติงาน สอง การสร้างความเข้าใจที่ตรงกันถึงเป้าหมายในการจัดการศึกษา ระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน สี่ มีการประเมินตนเอง การบริหารจัดการตรวจสอบ การประเมินผลอย่างเป็นระบบ ประเมินผลการดำเนินงาน ตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา ที่ดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือภายในโรงเรียน เครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจากการพัฒนางาน หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านสมอง ได้รับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้การจัดการเรียนการสอน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โรงเรียนบ้านสมอง มีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านสมองทั้งหมด ได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการ Active Learning คิดเป็นร้อยละ หนึ่ง ร้อย ครูทุกคนเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอน ฝึกอบรม และพัฒนาความสามารถในการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านสมอง มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และการคิดเชื่อมโยงแบบบูรณาการ มีทักษะการทำงาน กระบวนการจัดการ และมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยเด็กหญิงมลิวรรณแหเลาะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดการเขียนความประทับใจ ที่มีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงกิรมีชุมเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด หนูน้อยผ้าไทย งานประจำปี และงานกิ่งกาชาดอำเภอนาทวี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนโรงเรียนบ้านสมอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติได้อย่างโดดเด่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนระหว่างครู และผู้บริหาร พี แอล ซี เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงาน สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่ ได้เข้ารับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกผลงานปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และรางวัลคุณภาพระดับดีมาก ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ สาม โรงเรียนบ้านสมอง มีนวัตกรรมบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ